สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำบุญใส่บาตรกับหลวงพ่อชุมพรสันตสีโล ที่วัดป่าอรุณธรรมเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลย นะครับ เดี๋ยวรอใส่บาตรกันนะครับ นะครับ หลวงพ่อไปบิณฑบาตมาจาก ภายในหมู่บ้านแล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวดักรอใส่บาตรตรงนี้นะครับ ผมจะรอตรงนี้ นะครับ สาธุบุญด้วยกันนะครับ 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 เดี๋ยวจะนั่งอยู่ตรงหน้าลุงอำนาจนี่แหละ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ทำบุญครับ ทำบุญวันคล้ายวันเกิดครับ สาธุนะครับนี่ตามหลวงพ่อไปนะครับ สาธุบุญด้วยกันนะครับ วันนี้วันที่สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ มี ญาติโยมเดินทางมาร่วมทำบุญกัน เยอะนะครับ แถวยาว วันนี้ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าไม่ใช่วันหยุดแต่ก็เยอะวันพรุ่งนี้วันหยุดยิ่งจะเยอะนะครับ วันที่ห้าธันวา นี่นะครับ
หลายๆคนหลายๆท่านครับเข้ามาก็อย่าลืมถวายพรท่านนะครับ
หลวงพ่อชุมพรสันตสีโรนะครับ
คุณมาเรียนนะครับ สาธุบุญกับท่านนะครับ วันนี้วันที่สี่มหามงคล กับหลวงพ่อเลย สาธุว่ามงคล ครบห้าสิบเอ็ดนะครับ ครบห้าสิบเอ็ดวันนี้ทำบุญ
อาจารย์ยังไง
ไปนี่นี่ สาธุบุญแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
พรท่าน
เข้าด้วย
หลบท่านหน่อยครับหลบท่านหน่อยครับ
แต่มา
พรท่านที่บ้าน ยืนได้นะครับยืนไว้นะครับ ยืนไว้ ครับ
นะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อด้วยนะครับ หลวงพ่อก็ เกิดวันที่สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ครบ ห้าสิบเอ็ด พรรษา ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ ส่วนผมก็ห้าสิบสี่ครับ ห้าสิบสี่ วันนี้ก็วันคล้ายวันเกิดผมเช่นกันนะครับ วันนี้เป็นวันสุดพิเศษมากเลยนะครับ สำหรับผม ได้ทำบุญ ใส่บาตรกับหลวงพ่อที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ใครได้มารู้ก็อย่าลืม สาธุแล้วก็ถวายพรหลวงพ่อด้วยนะครับ เนี่ยนี่คือการบิณฑบาต วัน ที่ว่ามงคลครบห้าสิบเอ็ดนะครับ ของหลวงพ่อชุมพร กิโลนะครับ ใครได้มาชมวันนี้ถือว่าเป็นมงคล ยิ่งนะครับกับ ทุกท่าน พุทธศาสนิกชนนะครับในวันนี้ เป็นวันพิเศษนะครับพิเศษ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้แล้วก็ไปก๊อปเอาลง ครับ ผมลงให้ทุกเช้าอยู่ครับ
วันนี้วันที่สี่
จ้า
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จ้า
ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ผมก็ได้ทำบุญ ใส่บาตรในวันคล้ายวันเกิดของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้สุดพิเศษมาก <laughs> อ๋อมาอีกแล้วครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เออนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับยืนเลยครับ
ใครอยากดูภาพตัวเองครับดูในไลฟ์สดก็ได้นะครับย้อนหลังได้นะครับ
นะครับ
เออแคปเอาได้ครับ ดูแล้วแคปเลยครับ
นะครับหลวงพ่อ
แคปเอาภาพตัวเองเลย
นี่จังๆนี่เห็นจะๆเลยนี่แม่
อืม
แล้ว
สาธุครับ วันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อด้วยนะครับ แล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมด้วย ถือว่า โชคดีมากๆเลยวันนี้ครับ เป็นบุญมากๆที่ได้มาใส่บาตรในวันนี้ที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ สวัสดีครับ
วันเสาร์ก็มา
ครับ ครับ <laughs> สาธุบุญน้ำครับ
พาน้องสาวมา
ครับ
น้องสาวอยู่กฐิน
ครับ ขอให้ ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับ สาธุครับ ตอนนี้ก็ทำบุญ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ หลวงพ่อก็มาบิณฑบาตภายในวัดเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะรอสวัสดีครับ <laughs> มาจากไสครับ
มาฟังจากขอนแก่นค่ะ
จากขอนแก่น
ค่ะ ขอบคุณที่บอกทางจ้า
อ๋อที่โทรมาเมื่อตั้งแต่หมู่บ้านนี่
จ้า จ้า
ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
เอาก็มาเธอแรก
อ๋อครับผมครับ เป็นยังไงเดินทางมาสะดวกดีอยู่บ่ครับ
สะดวกดีอยู่ค่ะ
อืมครับผม ครับสาธุบุญน้ำเด้อครับ เด้อขอให้สำเร็จสมดังตั้งใจทุกอย่างที่มาในมื้อนี้เด้อครับ เด้อครับ สาธุครับ มากันจะค้นครับ อืมครับผม ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นกราบหลวงพ่อ อ่าเดี๋ยวเปิดประตูนี่ครับเก้าเก้าโมงกว่าๆครับครับเปิดประตูแล้วเขาก็ขึ้นไปนั่งด้านบนได้เลยครับ